ดินไหว
ครับ ตอนนี้ทีมงานเขาก็ครบองค์ประกอบแล้วนะครับ ฟ้อนอ่อนๆให้พี่ให้น้องครับเบิ่ง นะครับ กับอาจารย์อ้นนะครับ อาจารย์อ้นขี้มูกกืดครับ วันนี้อยู่ครับอาจารย์สี เฮ้ยยาเฮ้ยยา ฟ้อนอ่อนๆให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง ฮึดฮึดฮึด อันนี้เราเล่นกันสดๆนะครับ โย อ่อนๆพี่น้องฟ้อนอ่อนๆสดนะครับ ตอนนี้เขากินเลี้ยงระบบหนุ่มมิวสิกชาวแอนไลท์นะครับ อาจารย์เล่า ให้การสนับสนุนนะพี่น้องเนาะ เฮ้เฮ้เฮ้ เดี๋ยวให้อาจารย์นุ่มแล้วใส่พญาจักบาทด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ อาจารย์โหลโซเจ๋งมานี่ เทระบบเสียงใส่สงกรานต์แล้วครับพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ทีมงานออดออดิโอ
พี่น้องเอ้ย ขึ้นบ่ออกครับช่วงนี้ครับ
คือว่าจังสัน
พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า ฟังเสียงพินเสียงแค้นห่าวคิดถึงข้าวอยู่บ้านเกิด
ผมเป็นอาจารย์สอนพิณล่ะ เราอยู่ไสเขาจะไปหาเราได้ที่นี่ ไอ้ยังไง
มาทำมาจารย์ฟาดแล้วกันไทยคอนเทนต์ใช่ไหม เฮ้ยกูจูน
ฟังเสียงพินเสียงแค้นห่าวคิดถึงข้าวอยู่บ้านเกิด ฟังหมอลำจับมาแดงลุกป่าสื่นสะอ่อน อยู่และยอดปอดในเสียงหมอลำยามเห็ดบุญกินท่านซอยงานสมานแมน ให้เมืองอีสานแลนด์เคยไปแย่งไปซองเบิงบ่นี้ เสียงแค้นดังจนจน เสียงพินดังจนจน มันสีแดงวันจังไหนพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคู่มาตาคู่มาตาครับยันมา
ยันมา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 
ลงลานลงลานลงลาน
ตามสบายเลยหนุ่ม ไม่มีที่ไหนแล้วเปิดเพลงให้ฟังอีก
ลงลานลงลานลงลาน
เปลี่ยนเป็นลำผู้ไทย ลำผู้ไทยเอ๋มันเนอะ
เปลี่ยนไล่วะครับอาจารย์ครับ
ขออนุญาตเปลี่ยนอะไรจะหน่อยนะ
ได้ครับได้ครับ
ให้ผู้เป็นฟ้อนให้เพิ่นฟ้อนม้วนๆก็ดีนะ
เอาดีๆเอาดีๆแล้วต้วนขี้มูกขึ้นเอาดีๆต้วนขี้มูกขึ้น
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงเรื่องเอาเนี่ย
เปลี่ยนชุดอีกแล้วครับ เปลี่ยนชุดอีกแล้วครับ
เอา 125 เด้อ เอา 125 เด้ออาจารย์
เออ พี่น้อง โอ้ นี่นะครับ ทีมงานหมู่ข่อยครับ อาจารย์หนุ่มมิวสิกเราเล่นดีครับ มีการมีงานเอิ้นใส่เอิ้นหา
เครื่องเสียงดังดี
เออ เสียงดังดีแฮงครับ อาจารย์อ้นแล้วว่าครับ
เสื้อเขาคือลายคือปากกาใช่ปะ เดี๋ยวมาลายปากกาเลยอาจารย์